สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ดรกรีนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับเดียอีกแล้วนะคะ ในเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามนะคะ ในช่องทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ของดรกรีนนะคะ ก็จะได้เห็นเดียเนี่ยมาแนะนำใช่ไหมคะ แล้วก็มารีวิวเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะทำการแนะนำนะคะ เป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติสำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ รุ่น Microtech สิบ เค วี เอ นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเดียก็จะมีรุ่นมานำเสนออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ วี ดับเบิลยู ไอ ห้าร้อย นะคะสำหรับขนาดแอร์เนี่ยเอ่อก็ตั้งแต่ เก้าพัน บี ที ยู ใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ไปจนถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ หรือว่าแอร์ขนาด สอง ตันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์ของดรกรีนนะคะ มีหลายรุ่นมาก มีหลายขนาดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสำหรับ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ ไปจนถึงแบบรุ่นขนาดใหญ่เลย ถ้าเกิดถามว่ามีรุ่นใหญ่กว่านี้ไหม อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่มาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นรุ่น วี ดับเบิลยู ไอ นะคะ ห้าร้อย สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ หรือว่า แอร์ สอง ตันนะคะ รูปร่างหน้าตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ทันสมัยนะคะ ถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ย ก็จะคือ made in จากอินเดียนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าของของอินเดียเนี่ย ถ้าเกิดแบบทำออกมาดีเนี่ยก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นพวกมาตรฐานนะคะ รองรับนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพูดในอธิบายในสไลด์ถัดๆไปนะคะ แต่วันนี้ว่าเอ่อให้รู้กันก่อนนะคะว่าหม้อเพิ่มไฟของเราเนี่ยดรกรีนนะคะเอ่อ made in จากอินเดียนะคะ ส่งตรงมาจากอินเดียโดยคุณภาพเนี่ยแน่นอนนะคะว่าของดีทนทานนะคะ แล้วก็ใช้งานเนี่ยได้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เราก็จะมาดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะ คุณสมบัติต่างๆนะคะว่าหม้อเพิ่มไฟนะคะของรุ่น V-Guard นะคะ วี ดับเบิลยู ไอ ห้าร้อย นะคะ เนี่ยมีแบบพวกคุณสมบัติยังไงบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตนะคะ บ้านไฟตกใช่ไหมคะ จะไม่ค่อยมีเจ้าไหนนะคะที่ขายเป็นหม้อเพิ่มไฟใช่ไหมคะสำหรับแบบเอ่อแอร์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับแอร์เลยนะคะ ควบคุมแบบโดยเฉพาะจุดเลยนะคะ อันนี้ของดรกรีนนะคะ อาจจะเป็นแบบเจ้าแรกเลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีเจ้าเดียวก็ได้นะคะ ที่นำมานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะรองรับแอร์นะคะได้เอ่อ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ หรือว่า สอง ตันนะคะกำลังเอ่อกำลังการจ่ายไฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะคะ รองรับไฟตกเนี่ยได้สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยจะอยู่ที่ สอง ร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ หน้าจอเนี่ยก็แสดงสถานะแบบดิจิตอลนะคะ ถ้าเกิดใครสังเกตดูนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีเพียงหนึ่งหน้าจอเท่านั้นนะคะ มีแค่นี้นะคะ แต่ว่าสถานะเนี่ยแสดงได้ถึงสองสถานะนะคะ ก็คือสถานะไฟเข้าแล้วก็สถานะไฟออกนะคะ ก็ Smart Time Relay นะคะ แล้วก็เริ่มการทำงานเนี่ยก็คืออัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องแบบเลือกโหลดตั้งค่าเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยหากเราแบบติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเนี่ยก็จะทำงานด้วยตัวมันเองนะคะ ไม่ต้องไปนั่งเฝ้านะคะว่าไฟจะตกตอนไหน ต้องแบบมาปรับเองหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดเราติดตั้งเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดควบคุมสำหรับแอร์ใช่ไหมคะ แอร์เนี่ยมีปัญหาบ่อยเหลือเกินนะคะ ไฟตกเนี่ยก็คือแอร์ดับ แอร์วูบนะคะ พอผลสุดท้ายเนี่ยไม่มีหม้อเพิ่มไฟหรือว่า stabilizer นะคะ ก็จะทำให้แอร์ของเราเนี่ยพังเสียหายนะคะ ถ้าเกิดหนักสุดเนี่ยก็คือต้องซื้อใหม่เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครเนี่ยที่อยู่พื้นที่ที่ไฟตก ไฟเกินนะคะ ไฟกระชากนะคะ ควรที่จะมีเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ หรือว่า stabilizer นะคะ เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะ หม้อเพิ่มแรงดันไฟฟ้าอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะว่าอาการของไฟตกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายให้ฟังกัน เอ่อการเอ่อไฟตกนะคะ ก็เกิดได้หลายอย่างนะคะ ก็คือเราเนี่ยบ้านอยู่ปลายสายใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบพวกกระแสแรงดันไฟฟ้าในสายเนี่ยเกิดแบบอาการพวกผันผวนใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยผ่านนะคะ ก็จะทำไมคะ ก็อย่างที่เดียบอกไปเมื่อกี้เลย ก็ทำให้ เอ่อหม้อ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะ พังแล้วก็เสียหายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือใช้งานอาจจะใช้ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าการทำงานเนี่ยก็คือ เอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยทำงานไม่ค่อยเสถียรนะคะ แล้วก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ยิ่งใครที่แบบมีรีสอร์ทใช่ไหมคะ พวกแบบตั้งอยู่พื้นที่เอ่อไฟตกบ่อยนะคะ ก็จะทำให้แอร์เนี่ยมีปัญหาหรือว่าพังได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะมาปรึกษาเรานะคะกับดรกรีนนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือ เอ่อคุณสมบัติเด่นเนี่ยก็คือ Silver Contact Relay นะคะ เป็นแบบระบบ Relay นะคะทำงานเร็ว อึดทนด้วยประสบการณ์ทำงานเนี่ย สามสิบ ปีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้าน เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะทำมามากกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมั่นใจแล้วก็ไว้ใจให้เราแบบ ทำปรึกปรึกษากับเราได้เลยนะคะ เรื่องปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีการตัดการทำงานนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นเอ่อ overheat นะคะ protection นะคะ หรือว่าแสดงเอ่อแสดงตรงหน้าจอนะคะว่าไฟเนี่ยก็คือสูงเกินไปนะคะ โอถ้าเอ่อขออภัยค่ะ เอช ไอ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต่ำเกินไปเนี่ยก็จะเป็น แอล โอ นะคะ low นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะแจ้งให้เราทราบเลย ก็คือสร้างความปลอดภัยให้เราได้อีกนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะก็จะกว้างยาวสูงนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบเก้า นะคะ ยี่สิบ นะคะ ส่วนสูงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลนะคะ แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยรับประกันนะคะ หนึ่ง ปี นะคะ อันนี้เราก็จะ support แบบเต็มที่นะคะ มีปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะคะ ที่ลูกค้าของเรานะคะ ได้สั่งซื้อไปแล้วก็กลับมารีวิวให้เราฟังนะคะ ว่าตั้งแต่มีเจ้าหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์ตัวนี้นะคะ การทำงานของแอร์เขาเนี่ยก็คือทำงานได้ปกติยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะอย่างที่เราบอกนะคะ ก็จะแจ้งสถานะนะคะ ไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ นี่นะคะก็จะมีบอกเลย โอ พี เท่าไหร่นะคะ ไอ พี เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แจ้งให้ทราบนะคะ จริงๆแล้วเคสรีวิวของสินค้าของเราเนี่ยก็มีเยอะนะคะ นี่เราก็ยกตัวอย่างมาให้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะรุ่น V-Guard นะคะ รุ่น Microtech ก็มีนะคะ Bluebird ก็มีเหมือนกันนะคะเอ่ออันนี้ก็จะเป็น V-Guard นะคะ เป็นเคสที่เรา นำมานะคะ ให้ทุกคนดูกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเด่นเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีตัวนี้เนี่ย มันดียังไงนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ สามารถที่จะยืดอายุแอร์นะคะ ให้ใช้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครเจอปัญหาไฟตกต้องมีนะคะ แล้วก็สองเลยนะคะ แอร์ไม่ตัดนะคะ แม้ไฟตกแอร์ก็ยังสามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็คือ แอร์เย็นฉ่ำเนื่องจากไฟฟ้าจ่ายให้แอร์เนี่ยทำงานได้เต็มที่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือ เครื่องไม่รวนนะคะทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ เย็นสบายต่อเนื่องแม้ไฟจะตกนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดใครเนี่ยที่เจอปัญหานี้แล้ว เอ่อได้หม้อเพิ่มไฟไปละกันนะคะ ไปติดตั้งเนี่ยก็คือชีวิตเนี่ยจะมีความสุขแน่นอนนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนใช่ไหมคะ ที่ไทยเนี่ยไม่ได้ร้อนธรรมดานะคะ ก็คือร้อนมากๆนะคะ หรือว่าเอ่อใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านพักต่างๆนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาเนี่ยอยากให้เขาประทับใจใช่ไหมคะ ในห้องพักเนี่ยเราก็ต้องมีเป็น stabilizer นะคะ ยิ่งใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกล บ้านอยู่เอ่อรีสอร์ทอยู่ปลายสายนะคะ เจอกับปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากบ่อยนะคะ ต้องมีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับการส่งของนะคะ การแพ็คของของเรานะคะ ดูได้จากรูปภาพในสไลด์ได้เลยนะคะ ก็จะมีการแพ็คโฟมหนานะคะ แล้วก็กันกระแทกเนี่ยอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ภายในกล่องก็จะมีพวกวัสดุกันความชื้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีแถมสายไฟให้ด้วย อันนี้หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะในสไลด์ด้านหน้า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสายไฟแถมไปให้ด้วยนะคะ ยาวหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีพวกพักนะคะ ตะปูยึด แล้วก็กระดาษทาบวัดเพื่อเจาะนะคะ แล้วก็จะมีใบประกันใส่เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็มีจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อมต่อไม่ยากนะคะ สามารถที่จะติดตั้งนะคะ stabilizer เนี่ยสำหรับแอร์ของเราเนี่ยไว้ข้างๆกับแอร์ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะสังเกตได้เองนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไฟตกเท่าไหร่ ไฟเข้าเท่าไหร่ ไฟออกเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะดูเองได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการติดตั้งไม่ยาก เพราะว่าเรามีแผนภาพเชื่อมต่ออย่างละเอียดนะคะ ไว้ให้ดูด้วย หากมีปัญหาส่วนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพเชื่อมต่อเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หากใครจะสั่งนะคะ สามารถที่จะสั่งผ่านทางช่องทางไหนได้บ้าง ก็จะมีเป็นพวกเอ่อ Shopee นะคะ Lazada เจ ดี Central นะคะ หรือว่าจะสั่งตรงกับเราก็ได้ทาง ไลน์ แอดนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ใน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น แอทไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น นะคะ ส่งของไวมากนะคะ แล้วก็สต็อกเนี่ยเต็มแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะก็สั่งก่อนบ่ายสามนะคะ ส่งภายในวันเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเกิดรีบใช้เนี่ยบอกได้นะคะ สามารถที่จะนั่งรถมารับเองที่หน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอกสารนะคะ มาตรฐานอ้างอิงต่างๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพูดอย่างเดียวเนี่ยทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมคะว่ามีมาตรฐานรองรับจริงหรือเปล่า ปลอดภัยจริงไหมนะคะ วันนี้เนี่ยเดียก็ได้นำแบบมาตรฐานมาให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่าเป็นของ V-Guard จริงๆนะคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ V-Guard นะคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดซื้อไปใช้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีมาตรฐานรองรับด้วย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาตรฐานของ V-Guard เช่นเดียวกันนะคะ เป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง อีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็ไว้ใจเราได้นะคะที่ดรกรีนนะคะสำหรับใครนะคะที่รับชมนะคะเป็น คลิปนี้นะคะ แนะนำเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะ ก็ขอฝากเอ่อเป็น V-Guard ละกันนะคะ สามารถที่จะรองรับเนี่ยได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ หรือว่าแอร์สองตันนะคะ ใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะ ก็อย่ามองเป็นเรื่องแบบ เอ่อเล่นๆนะคะ ปล่อยผ่านนะคะ จนทำให้เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านของเราเนี่ยพังเสียหายนะคะ ควรที่จะมาปรึกษาเรานะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีแบบข้อคิดเห็นหรือว่า เอ่อข้อเสนอแนะนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ขอแนะนำนะคะ จบการแนะนำเอ่อสั้นๆนะคะสำหรับ แอร์ V-Guard นะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากแนะนำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนละกันนะคะ ที่เข้ามาฟังนะคะวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ